ติเราต้องเติมเต็มไหมเห็นเขาบอกว่าให้เติมแค่80%นี่จริงไหม
อ่า ใช่ครับอันนี้เข้าใจถูกครับเพราะว่า
ไปครับเราไปลองรถกัน
โอเค
อันนี้ เปิดได้เลยไหม
เปิดได้เลยครับ
โอเคครับไปครับเราไปลอง BYD กันนะครับรถไฟฟ้า 100%
อันดับแรกปรับเบาะหน่อยนะครับก็นะครับเหยียบเบรกครับผม
เบรกครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวเรา วางชาร์จเลย
วางไว้เลย ครับผม
นี่ผมต้องปรับกระจก
ครับปรับได้เลยตัวนี้เป็นตัดแสงออโต้วิ่งได้ไกลขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วมันอันนี้คือมันปรับแสงเหรอเวลามันเจอ
ปรับแสงออโต้
ร่ม
ใช่
มันลำโพงกี่ตัวนะของ
8ตัวครับ
มันกี่กิโลถ้าในชีวิตประจำวัน
ถ้า ประมาณ420ก็ Navigator ก็ จะบอก สถานีชาร์จด้วยก็มีการ calculate ระยะทางที่เราสามารถวิ่งได้
อ๋อ พอมัน calculating มันก็จะรู้ว่าเราจะควรจะเติมจุดไหนตรงนี้สะดวกดีนะ
ใช่ครับ เราวิ่งได้ถึงไหนใช่ครับแล้ว วางแผนในการชาร์จครับ
ก็คือเขียวๆนี้ก็คือมันได้ประมาณนี้แหละ
เราใช่ครับระยะทางที่เราวิ่งได้ณขนาดนี้ครับ
เออดีดีอันนี้ดีมาก เรื่องอัตราเร่งนี้ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ
ไม่ต้องห่วงครับแรงบิดสูงมากครับ310นิวตันครับ
speed มันมาเร็วมาก มาดีมาก
อันนี้ขนาด normal นะครับเนี่ย
ถ้า
ถ้า สปอร์ตนี่หลังติดเบาะเลยครับ
สปอร์ต ลังติดบอกนะ
ใช่ครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วครับ
ดึง ดึงดีมากเลย
<laughs> มาแล้วครับ
ดึงดีมาก
สปอร์ตนี่มาเลยครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ
Over the speed limit.
มี speed limit ด้วยครับป้าย
แต่นิ่มนี่นิ่มนี่
ช่วงล่างก็ multi-link ส่วน
น้ำมันไม่มีน้ำตาไหล
ตอนนี้เต็มถัง DC ประมาณเต็มการชาร์จประมาณ200กว่าบาทครับ
เท่าไหร่ อ๋อไอตัวนี้มันรับ fast charge ที่เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้80กิโลวัตต์
80 กิโลวัตต์
ใช่ครับ
แล้วแบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่เท่าไหร่
60ครับ60กิโลวัตต์
อ๋องั้นก็ไม่ถึงชั่วโมงก็เต็มแล้ว
ครับถ้า standard ลดมาอย่างละ10
อ๋ออืม
แบตเตอรี่มันก็เป็นแบบแบตเตอรี่ครับคือมี cycle
อือฮึ
ก็คือ5,000รอบครับ
ครับ
ก็คือจริงๆเติมเต็มถังก็ได้นะ
อือฮึ
ชาร์จเต็มก็ได้นะครับแต่แค่80ช่วย
ครับ
รักษาแบตให้อายุการใช้งานนาน
อืม
ครับ
อืม
ก็คือไม่ให้ cycle ไปถึง 5,000 รอบกว่าครับจริงๆ 5,000 รอบก็เยอะมาก
อ๋อ ครับ
ครับตกเฉลี่ยว่าก็วันหนึ่งเราชาร์จครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ5,000
อือฮึ
วัน
อือฮึ
โอ้ครับแต่
5,000วันนี้ หาร
โอ้หลายปีครับ
300กว่านี้เป็น10 ปีเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ แถมอะไรบ้างครับสมมติว่าออก
ตอนนี้ที่มีแถมก็จะมีประกันชั้นหนึ่งครับประกันชั้นหนึ่งแล้วก็สาย
ประกันชั้นหนึ่ง
V2L ครับ แล้ว
อือฮึ
ส่วนระยะการรับประกัน8ปีครับ8 ปีแบตเตอรี่8ปีแล้วก็
ครับ
เช็คระยะ8ปีครับผม
ครับ แล้วจดทะเบียนเนี่ยมันมีผลกับการเลือกป้ายทะเบียนไหม
ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้ครับ
อ๋อยังเลือกไม่มันสามารถเปลี่ยนที่หลังได้ใช่ไหม
ที่หลังได้ ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นโคราชหรือว่าจังหวัดอื่นเนี่ย
อยากได้สมมติมันมีค่าประกันปีหน้ามันจะเท่าไหร่พอทราบไหม
ตัวนี้ยังไม่ออกครับแต่ถ้าสันนิษฐานนะครับจากการนี้สันนิษฐาน ประมาณ 30,000 up
ฟังมึงครับ
ใช่ครับประมาณ 30,000 up อันนี้ อิงจากออร่ากูดครับ
ว่า
คือถ้าผมแนะนำให้จองครับเพราะว่า
ครับ
คืนทุกกรณีอยู่แล้วครับคือกรณีอยู่แล้วถ้าจองลูกค้าได้รถแล้วหรืออยากเปลี่ยนใจไปรถอื่นเนี่ยก็ขอเงินคืนได้ไม่มีเงื่อนไขครับไป
อือฮึ ลำโพงกี่ตัวนะ
8ตัวของไดแอกครับ
อืม
ปรับแอร์
อือฮึมีไฟข้างล่างข้างล่างนี้ด้วยเหรอ
มีครับ
อืม
มีไฟยังไม่ไหลก็จะมีตามนี้ สลูป
อืม อืมปรับได้กี่ระดับนะ
จะเป็นสี่ทิศทางครับ
สี่ทิศทางอืม
พวกนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นเรดาร์ครับเปิดปิดเรดาร์ครับ
เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เป็นเรดาร์ถอยจอดครับ
ครับ
อันนี้ เรดาร์ blind spot ครับก็เตือนกันชนด้านข้าง
ขึ้นที่กระจกอ่ะฮะ
ครับเตือนตัวนี้ auto brake hold ครับตัวนี้
เอาตัวเบรกโฮอันนี้ curl นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ regen
อือฮึ regen
curl ก็ได้
โอเค
ครับแล้วก็อันนี้หมวดถนนลื่นครับจริงๆเขาออกแบบเพื่อให้ใช้กับ
เหมือน อืม
วิ่งบนหิมะครับ
อ๋อและอันนี้อะไรครับ
ตัวนี้หมวดการขับขี่ครับที่ผมเปิดนะแบบให้
อ๋อ อ๋อที่มันจะมีสปอร์ตมีอะไรนะ
ใช่3 หมวดครับ
อืม แล้วอันนี้อ่ะไล่ฝ้าเหรอ
อันนี้ไฟฟ้าใช่ครับ
อืม อันนี้ก็แอร์
อันนี้แอร์
อือฮึ
ครับอันนี้ปรับแอร์ auto อันนี้เปิดปิดครับ
โอเคแล้วก็ระบบเกียร์ต้องเรียนรู้อีกนิดนึงแหละมันไม่เหมือนกันต่างแต่ว่าต่างนิดเดียว
ครับ ใช่ก็ระบบเกียร์ก็จริงๆก็เหมือนกับรถ
ไม่ยาก
auto ทั่วไปก็
อือฮึ
กดแล้วก็D ดึงลงมา R ขึ้นไปครับ N ก็อยู่ตรงกลาง
สะดวกตรง P นะกด
P กดได้เลยครับ
<laughs> เหยียบเบรกแล้วกด P ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
มันก็หยุดเลยแล้วก็
ไม่ต้องไปกดไม่ต้องมากดลิงก์กันอยู่เลยครับไม่ต้องกดเบรกมืออีกที
อือฮึ อืม
กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับกันหนีบทุกบานเลยครับ
ครับ ครับออกแบบเหมือนดัมเบลครับเขาบอก
ดัมเบลใช่ใช่ครับแรงบันดาลใจจากดัมเบล
อืม อืม
ก็จะมีช่องเก็บของใหญ่พอสมควร
ใหญ่มาก
ครับแต่ตรงนี้เนี่ย ชาร์จไวเลสไม่แนะนำให้ไว้กุญแจ
เหรอฮะ
ใช่ครับ
ไว้ได้ไหมหรือว่าไว้ไม่ได้
ไม่แนะนำดีกว่าครับ
นี่เห็นไหมชาร์จแบตได้เลย
เพราะว่าอาจจะเสียหายได้ครับ
อืมได้เลย
ไฟ
วันนี้
นี่ครับ มีทุกบานนะครับ มีไฟส่องสว่างทุกบาน
นี่เหรอต้องกดไหมอ๋อต้องเปิดตรงนี้ถึงจะเปิดอ๋อโอเค
ไม่ต้องกดครับเปิดได้เลยครับ แบบสัมผัส
นี่คือ
เป็นปุ่ม
ซันรูฟอ๋อ
สลูปแล้วก็ม่านหลังคาครับ
อ๋อม่านหลังคา
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าซื้อนี่เขาติดฟิล์มให้ไหม
ตัวนี้ต้องซื้อฟิล์มเพิ่ม
อ๋อซื้อฟิล์มเองโอเค
ครับ ใช่ครับ ไม่มีฟิล์มแถมครับ
อืม ไม่มีนะ <coughs> วันนี้ก็ขอบคุณน้องวันมากๆนะครับที่มา
ครับ
ให้ความรู้กับเรานะครับ
ครับ ครบละไม่มีอะไรละดูด้านหน้าไหมครับดูออโต้
ขอบคุณครับ เรามาดูเครื่อง
เครื่องยนต์